เก็บ blend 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 สีที่มันเลอะขึ้นมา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  อืม ดูอย่างนี้จะเบานิดนึงนะจ๊ะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็เข้ม ตาจะออกชมพู ชมพู ชมพู เสร็จแล้ว ใช้สีเข้มเมื่อกี้นี้จ้ะ เขียนขอบตา ล่าง ให้ตามันเข้มขึ้น เดี๋ยวจะใช้ ตัว liner เขียน ด้วยเหมือนกัน ไม่ต้องตกใจ อันนี้ก็คือที่ใช้ค่อนข้างจะ ใช้ได้เป็น Intuit นะ ก็ลงเทคนิคเดิม เส้นไม่ต้องใหญ่มากนะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาเบลนต่อ จะเห็นว่า เอ๊ะ ทำไมเธอไม่ลงขอบตาล่างล่ะลัตยา ก็เดี๋ยว เหมือนเดิมแหละ ฉันก็จะใช้แปรงที่เป็นแปรงปลายตัดแหลม ที่ชาวบ้านชาวช่องเขา ใช้ปัดคิ้วฉันก็จะเอามาเกลี่ย เกลี่ยเลยนะจ๊ะ ถมให้นางติดกับขนขอบตาเวลาถ่ายรูปมาจะได้ไม่โดด อืม อ่า ไฮไลท์ ที่เป็นสีอ่อน เข้าไป เพื่อที่จะ blend ความเข้มกับความอ่อนของตาให้มันเข้ากัน แล้วเวลาถ่ายรูปมันก็จะตาสว่างขึ้น ขอ shimmer palette ช่วยนิดนึง นะ ก็ลงพวกสีที่มันเป็นสีชมพูอ่อนๆ อืม คงเข้าไปทับแถวๆนี้นิดนึง เพื่อเวลาถ่ายรูป ตามันจะได้ไม่ แพนด้ามาก โอเค นะจ๊ะจบแล้วก็ดัดขนตา พวกดัดขนตาเขียนคิ้วนี้เหมือนอย่างที่บอกนะ จะไม่เน้นไม่เยอะเพราะว่าดัด แล้วก็เขียน ทุกครั้งเลย ใครชอบใส่ขนตาปลอมก็ใส่ได้บ้างแบบเป็นช่อเล็กๆก็พอนะ อย่าเยอะ ก็ตาก็จะคมขึ้นแต่ไม่แนะนำให้ใส่เป็นแผงเพราะว่า <coughs> มันจะกลายเป็นเจ้าสาวนะ ใส่เป็นแบบช่อๆเล็กๆตรงปลายตาให้ตาดูคมขึ้น ก็โอเค เสร็จแล้วตาคิ้ว ปริญญาเนี่ยมันอยากได้โทนที่ หน้าหวานๆแล้วก็อ่อนๆเพราะฉะนั้นคิ้วเนี่ยจะไม่ได้เน้นแบบ เข้มเขียวมากอุ๊ยตายแล้ว เขียนคิ้วไม่เท่ากัน ขอแก้ของ ทีนี้นะคะ เราอยากได้สีที่มันอ่อนหน่อยเพราะฉะนั้นก็เลยจะใช้สีที่มันเป็นแบบเหมือน เป็น สีเขียนคิ้วอะ เรียกคงเรียกอายแชโดว์เขียนคิ้วเนาะ ใช้สีอ่อนที่สุดเลยนะจ๊ะตรงนี้ ตรงนี้เอามาจากไหนเหรอยูสตาร์ นานแล้ววันนี้ถมไปในช่องที่เราเขียนกรอบไว้นะ ถมไว้เลยแล้วเดี๋ยวเราค่อย ก็จะได้สีที่มันแบบอ่อนๆหน่อย อย่าไปเยอะนะ ให้นางไปตามกรอบ ของคิ้วเราอะ อืม เสร็จแล้วก็ drop โครง นิดนึงให้มันมีระเบียบเรียบร้อย แล้วก็ปรับสีให้มันอ่อนอีก ด้วยตัวมัสคาร่าคิ้วอะ เห็นไหมว่ามันเยอะ ฉันจะต้องไปตัดต่อเยอะแค่ไหนเนี่ย ตอนนี้ผ่านไปแล้วสามสิบนาที ได้แค่ตา โอเค นี่เสร็จแล้วนะ ทีนี้ว่า เนื่องจาก เอ่อ เราจะต้องมีถ่ายลงถ่ายรูปอะไรอย่างงี้ใช่ปะ เพราะฉะนั้น บางคน เออ ดังน้อย เออ ได้มาไม่เยอะ อย่าได้ไปทำศัลยกรรม เพราะตรงนั้นมันไม่คุ้ม เออ ถ่ายรูปแค่วันเดียว ฉันก็จะมีวิธีศัลยกรรมให้พวกหลอน อืม นะ โดยการใช้ ตัวนี้เขาเรียก bronzer bronzer ตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยสร้างโครง นะ สร้างโครงสร้างอะไรใครมียี่ห้ออะไรก็ใช้ไปเถอะเธอ เอ็น วาย โอ เอ็น วาย เอ็กซ์ เอ็น วาย ซี ใช้ไป นะจ๊ะ เข้ามา เขียนให้นาง ก็ไล่มาจากตรง หัวคิ้วลงมาเลยนะ จะได้เออต่อกัน เห็นไหมว่า มันเริ่มมี เข้าโครงความงาม ขึ้นมาละ ความคม ของเธอ อืม นะจ๊ะ รัตยาก็จะมีดั้งขึ้นมานิดนึง โอเค เอ่อ แป้งที่ลงที่จะเป็นไฮไลท์ <coughs> ไม่ขอแนะนำ พวกไฮไลท์ที่มันเป็นอย่าง มี shimmer มีอะไรอย่างนี้ ไม่แนะนำนะ เพราะว่ามันอยู่ทั้งวันแล้วก็ แล้วก็ บางทีเวลาเหงื่อเวลาอะไรมันจะแลดูว่าเธอหน้ามันไง ก็ใช้แป้งที่มันเป็นแป้งเบอร์อ่อนๆ มีความเป็นไฮไลท์สูง อย่างเช่นตัวนี้ของ อี ทู ดี นางก็เลิศเหมือนกัน ในแง่ของการทำเป็นไฮไลท์นะ แต่ถ้าส่วนตัวในแง่ของการทาเป็นแป้งอะไรอย่างเงี้ย รัตยาไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยจะใช้นางเป็น ไฮไลท์ตามจุดต่างๆ อย่างเช่น ใต้ตา ตรงนี้ เวลาถ่ายรูปออกมาจะได้แบบ เด้งเด้งวิงวิง สันจมูก ที่ลงไปเมื่อกี้ตรงกลาง ปัดลงมานะ นะ ตาก็จะสว่างขึ้น แก้ม brush brush เนื่องจากสีชมพูวันนี้ฉันก็เลยจะเอา brush on สีชมพูดีไหมเธอ ชมพูนี้ดีกว่าตอนแรกจะใช้นาเปลี่ยนใจ ใช้ชมพูนี้ไปเลยนี่ เอ่อตัวสุดท้ายไปเลยมันจะชมพูออกกึ่งๆแดงนิดนึงแต่นางจะช่วย อยู่ทนอะ เพราะอย่าลืมว่า เธอต้องอยู่ทั้งวันนะ เขาเคาะนางหน่อยแล้วกัน ถ้ากลัวนาง มันก็จะเป็นช่วงรอยต่อระหว่างที่เราลงแป้ง อี ทู ดี เมื่อกี้พอดีเลย ใครที่หน้ากลมก็ลงมาดึงลงมาหูนิดนึงนะ ดึงเข้ามาจ้ะ เห็นไหมว่านางใช้เวลาเยอะกว่าชาวบ้านชาวช่องก็นะแต่สีนางไม่แรงนะ เออสีนางเบาๆเบาๆแต่ ใช้เวลาในการปาดนานมากมากๆเสร็จแล้วตัวสุดท้ายอาจจะเป็นแบบนางเอกนะเพราะว่า สีของผิวมันต้องแบบโกลว์ได้ใจอ่ะอืม อืม ก็ลง แป้งตัวนี้ ตัวนี้มันจะมีความแบบ ออก สีเนื้อเนื้อนูดนิดนึง เวลาถ่ายรูปออกมาก็จะงาม อืม ก็ลงเวลาลงก็ระวังนิดนึงฝุ่นมันเยอะนะจ๊ะ อืม ตามโครงตามอะไรตามคอก็เออทาบ้าง อย่าหน้าขาวคอดำ เหมือนอย่างที่ฉันกำลังเป็นอยู่ อืม ก็จะใช้ชมพูออกโอรสโอรสนิดนึงนะ ตัวนี้ก็จะเป็นของ เรฟลอน ก่อนที่จะลงอันนี้ก็ลงลิปบาล์มนิดนึงนะ เพื่อปากชุ่มชื่น นี่ฉันก็ขอโฆษณานิดนึง ลิปบาล์ม โอ อี เอส ชั้นรูปไข่ อันนี้ใช้ไข่มิ้นท์ นุ่มเนียนปากดีมาก แล้วก็เวลาที่ลงสีลิปสติกเนี่ย นางจะเลิศที่สุด สีมันก็จะประมาณนี้ถ้าใครชอบกลอสก็ลงกลอสได้นะ แต่ว่าเรา เราว่าวันนี้เราไม่ลงเลย อยากเป็นสีนุ่นๆเน้นเออสี แน่นๆนิดนึง ก็จะเป็นลุคนี้ เดี๋ยว ไปถึงออฟฟิศแล้วจะถ่ายให้ดู แบบที่ว่าเออหน้าผมเต็มเซต ส่วนวันนี้ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่เทปหน้า อาจจะเป็นรับปริญญาอีกลุคนึง smoky eye ไหม เออ หรือจะออกจากแนว earth tone บ้างอะไรบ้าง ก็ลองดูนะจ๊ะ บ๊ายบาย